เพื่อนๆจ๋าวันนี้มาเที่ยวทะเลจ้า เที่ยวบรรยากาศชมบรรยากาศทะเลคลื่นทะเลเบาๆจ้าเพื่อนๆจ๋าวันนี้ นี่จ้ะบรรยากาศทะเล กันจ้าวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาชมทะเลกันเลยนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศทะเล ดูบรรยากาศทะเล พาชมทะเลจ้ะพี่น้อง พาชมบรรยากาศทะเล ลมเย็นๆคลื่นเบาๆท้องฟ้าสวยๆจ้า วันนี้ท้องฟ้า สว่างไสวสวยงามจ้าวันนี้ท้องฟ้าสว่างสดใสมากๆจ้าวันนี้ นี่ โดดร่มอยู่ด้านบนนะคะเพื่อนๆจ๋า โอ้จ้าจ้าเพื่อนๆ ไปจ้ะชมบรรยากาศ ทะเลคลื่นเบาๆจ้า ซื้อส้มตำมาทานด้วยนะคะเพื่อนๆวันนี้ ซื้อส้มตำมาทานด้วยจ้ะทานส้มตำด้วยกันจ้ะทุกคนวันนี้ซื้อส้มตำมาทานจ้ะส้มตำมาเที่ยวทะเลกันจ้ะเพื่อนๆส้มตำปูปลาร้า ส้มตำปูปลาร้าแซ่บๆเลยจ้ะ ปูปลาร้าจ้ะพี่น้อง อยู่ที่ทะเลก็ต้องมีส้มตำนะคะเพื่อนๆจ๋าขาดไม่ได้เลย ขาดไม่ได้เลยคือส้มตำนะคะ ซื้อส้มตำมาทานด้วยกันจ้าส้มตำแซ่บๆมีส้มตำปูปลาร้าจ้า วันนี้มาเที่ยวทะเลมันขาดไม่ได้เลยก็คือส้มตำนะคะส้มตำปูปลาร้าเนาะ เลือดจ้าแซ่บๆกันจ้า ดีมากจ้ะทุกคน อร่อยมาก ตำบักหุ่งเนาะ ฟิวทะเลมันต้องมีส้มตำไก่ย่างนะ ส้มตำไก่ย่างข้าวเหนียว พี่น้อง มีไก่ย่าง มีปีกไก่ มีปีกไก่ด้วยข้าวเหนียว บุ้ง เนาะ ผักบุ้งสดๆ กินส้มตำอยู่ชายหาด แซ่บเลย ได้ฟิลมากๆ นั่งฟัง คลื่นเบาๆ ลมเย็นๆจ้ะเพื่อนๆจ๋าได้ feel สุดๆเลยจ้ะ ผักบุ้ง มีไก่ย่างด้วยค่ะ มีไก่ย่าง ไก่ย่างพี่น้อง กินด้วยกันจ้ะ ที่ทะเลจอมเทียนนะคะเพื่อนๆ พามาเที่ยวทะเลจอมเทียน หาดจอมเทียน เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูนะคะเพื่อน บรรยากาศร่มเย็นดี ตอนนี้เวลาประมาณเกือบ 4 โมงเย็นเนาะ บ่าย 3 กว่าๆ ก็อากาศดี ลมเย็นดี แดดก็บดนิดนึง ได้ฟีลมาก นั่งทานไก่ย่างริมชายหาด ส้มตำแซ่บมาก มันได้ฟีล นั่งฟังบรรยากาศคลื่นเบาๆ สุดยอด ข้าวเหนียวไก่ย่าง แซ่บๆ บรรยากาศคลื่นทะเลเบาๆ จ้ะเพื่อนๆ จ้ะ ลมเย็นสบายจ้า ลมเย็นเย็น อากาศดีมาก เก็บบรรยากาศทะเลจอมเทียน หาดจอมเทียนมาฝากนะคะ น้อง อากาศดีดี ไม่มีแดด ลมเย็นมากๆ ดูท้องฟ้าสวยงาม ท้องฟ้าสวยงามจ้า ท้องฟ้าสว่าง สว่างสดใสมากๆ เลย อากาศดีดี ลมเย็น เพื่อนจ๋าวันนี้ก็เก็บบรรยากาศ ชายทะเลมาฝากเพื่อนๆนะคะ วันนี้ขอ บ๊ายบายจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายจ้า <laughs> ไปชมทะเลด้วยกันจ้าวันนี้รับลมเย็นอากาศบริสุทธิ์แล้วจ้าเพื่อนจ๋าบ๊ายบายจ้า.